ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อผู้ใหญ่ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สองห้าแปด เก้าเจ็ดหก ครับเลขล่างก็ออกแปดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อผู้ใหญ่งวดที่ผ่านมาก็ สิได้อยู่เด้พี่น้องเนาะเพิ่นบ่จับให้ นะพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่ บนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์กับมาเก้าเนาะพี่น้อง แต่ว่าในชุดวิ่งเพิ่นมีแปดอยู่เด้พี่น้อง ครับ เพิ่นไปจับเก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ด ครับออก แปดเก้า เอาวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่นะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง เก้ากับสี่ เลขวินพี่น้องสองเจ็ดสาม ครับสองเจ็ดสามห้าแปด ครับส่วนจับคู่พี่น้อง เก้าสี่ เก้าสาม ห้าสาม ห้าสี่ เจ็ดสอง สี่แปดนะครับ ครับตัวเน้นพี่น้อง ครับระวังห้าห้าพี่น้อง ครับเลขสามตัว ห้าห้าสี่ สามห้าสาม ห้าสี่แปดนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ คันบ่มักก็จับเองนำได้พี่น้องเด้อมักตัวใดก็จับเอาก็ได้ นะครับ ครับหนึ่ง วันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนหกแปดลาวพัฒนาวิ่งเก้ากับสี่พี่น้อง บนล่างวินสองเจ็ดสามห้าแปดจับคู่เก้าสี่เก้าสามห้าสาม ห้าสี่เจ็ดสองสี่แปดระวังห้าห้า ครับเลขสามตัวกับห้าห้าสี่สามห้าห้าสามห้าสาม ห้าสี่แปดไม่ชอบจับ เองนะครับมาท่าน พอพันวานะครับเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม